พี่น้อง มีข่าวดราม่าเกี่ยวกับกรรมการการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งแห่งประเทศไทย หรือลูกทุ่งน้ำดำครั้งที่ 5 จัดโดยมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ เขาเจ้าฉลองครบรอบ 10 ปี มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ โอ้ย งานอย่างยิ่งใหญ่อลังการ คนดังๆ ไปหลาย ผู้หลักผู้ใหญ่ไปหลาย ตั้งแต่แม่ทัพกุ้งเนาะ พลโทบุญถิน ภาคกลาง แม่ทัพกุ้งผู้ชื่อเสียงดังๆ ทางชายแดนเขมร กลับไปร่วมงานฉลองครบรอบ 10 ปี มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ พี่น้องเอ๋ย นักปราชญ์ราชบัณฑิตอีสานไปหลาย เขาเจ้ามีการมอบรางวัลนักปราชญ์อีสานตั๊ว อีแม่สวราแห่งรัตนศิลป์ก็ได้ อีแม่ดาวพันโน หมอลำผีฟ้าผีทรงเมืองขอนแก่นก็ได้ โอ้ย ได้รางวัลหลายผู้หลายคน พี่น้องเอ๋ย ที่สำคัญมันมีไฮไลท์คือการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งแห่งประเทศไทย หรือว่าลูกทุ่งน้ำดำครั้งที่ 5 พี่น้องเอ๋ย เป็นการชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสหนึ่งทศวรรษ ฉลองครบรอบ 10 ปี มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ พี่น้อง เขาเจ้าก็เชิญคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติมานำกันสามท่าน หนึ่ง คือครูเทียม ชุติเดช ลาวสิมีความคักแน่ด้านการเต้นเนาะ การโชว์ โอ้ย ลาวไปหลายรายการครูเทียมเนี่ยพี่น้อง สอง อาจารย์สวัสดิ์ สารคาม โอ้ เป็นเก่งด้านดนตรีผู้เนี่ย เฮ็ดเพลงนั้นเพลงนี้เนี่ย มีแต่อาจารย์สวัสดิ์ สารคามน่ะ ผู้เฮ็ดเป็นส่วนใหญ่พี่น้องเอ๋ย ตั้งแต่ต้นๆ พร้อม โอ้ย ดังด้านดนตรี อาจารย์สวัสดิ์ สารคามเนี่ยพี่น้องเอ๋ย และคนสุดท้ายที่มีดราม่าคือครูเอกชัย ศรีวิชัย ลาวเป็นนักร้อง แล้วก็เป็นผู้คักแน่ทางด้านการร้องเพลง ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่ลาวสิเข้ามาเป็นกรรมการใหม่ๆ พุ้นนะ ว่าเป็นหยังจั่งเอาครูเอกชัย ศรีวิชัยมา ความนั่นความนี่ก็ด่ามาว่ากันไป บ่เหมาะสมจั่งซั้นจั่งซี้ก็ว่ากันไป สิเข้าใจดนตรีอีสาน เพลงอีสานบ่จั่งซั้นจั่งซี้ก็ว่ากันไป ตะพึดตะพือพี่น้องเอ๋ย โอ้ย บัดนี้ จากที่เขาเจ้าคัดเลือกมาหลายๆ โรงเรียน หลายๆ หน่วยงานมาส่งประกวดเข้ามาเนาะ วงดนตรีลูกทุ่งแห่งประเทศไทยครั้งที่ หรือว่าลูกทุ่งน้ำดำครั้งที่ 5 นี่นะ คัดเลือกให้หาเหลือห้าทีม แล้วก็มาประกวดกันในวันนั้นห้าทีมพี่น้องเอ๋ย ก็ประกอบไปด้วยโรงเรียนหล่มเก่า แล้วก็วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ โรงเรียนศรีกนวลวิทยาคม โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ โรงเรียนลำปลายมาศ มาประกวดกันห้าทีมในมื้อนั้น มื้อนั้นครูเอกชัย ศรีวิชัย โอ้ย แล้วก็เว้าฟาดงวงฟาดงาอย่างจังเลยพี่น้องเอ๋ย ฝากถึงคนที่ด่ามา ส่วนใหญ่คนที่มาด่ากรรมการเด้อ ไม่ใช่คนที่มาประกวดดอก คนที่ด่ามันเป็นนักเลงคีย์บอร์ดอยู่ที่บ้าน ด่าว่าอย่างนั้น ด่าว่าอย่างนี้ มันแน่จริงมันมาด่าผมต่อหน้าเลย ว่าซั่นว่านั่นนะ เขาตั้งให้ผมมาเป็นกรรมการ ก็ต้องฟังผมสิ ว่าซั่นว่านั่นนะ ผมน่ะ ไม่ใช่กรรมการมืออาชีพดอกที่ผมมาน่ะ เพราะว่าเสี่ยวผม เสี่ยวลาวนั่น อีพ่อวีรพงษ์ วงศ์ศิลป์ เจ้าของศิลปินผู้ไทย เสี่ยวลาวให้มา ลาวก็เลยมา ว่าซั่นว่าน่ะ ผมก็เลยเสียนำเอาความรู้ นำเอาประสบการณ์ที่ผมมีนั่นละ มาแชร์ให้ทุกคนได้รับทราบรับฟัง และที่ผมพูดไปผมไม่ได้ด่าใครเลยนะ ว่าซั่นว่าน่ะ กว่าจะมาผมเป็นผมวันนี้ผมก็โดนด่าโดนอะไรมามากมาย แต่ผมไม่ได้ด่าใครเลย เดี๋ยวไปฟังลาว ไปฟังลาว ข้อยสิเปิดสู่ฟัง
นี้ในไลฟ์สดอะ ไอ้คนที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าก็ด่ากันแหลกลาญเลย ด่ากรรมการ คือบางคนแม่งแตะไม่ได้เลยอ่ะ เป็นอะไรกัน ผมเป็นกรรมการไม่ได้เป็นกรรมการอาชีพ ผมมาที่นี่เพราะเสี่ยวผมคือคุณวีรพงษ์เป็นคนเชิญ แล้วที่เชิญมาในการที่มาพูดตรงนี้ ขอบคุณเสี่ยว มาเพื่อเติมแต่งให้ทุกคนได้มีองค์ความรู้จากประสบการณ์ที่ป๋ามี แต่ถ้าทีมที่มาเชียร์แล้วรับไม่ได้ ก็ไม่ต้องส่ง ง่ายๆ การแข่งขันนะลูก มันมีหลายรูปแบบ แต่สำคัญที่สุดวันนี้เราแข่งเพลง เราจะเชียร์ใครไม่ได้ว่า แต่อย่ามาด่ากรรมการ เพราะเขาตั้งกูมาแล้วไง ว่าให้กูเป็นกรรมการ เพราะฉะนั้นก็ต้องฟังกรรมการ แล้วสิ่งที่กูพูดออกไปอะไม่มีคำไหนไม่ดีเลย กูไม่ได้ไปขี้ใส่หม้อข้าวบ้านมึงเลยเนี่ย บอกว่าห่านี่ อันนี้กูเครียดเด้ บัดนี้กูเครียด
นี่ละเป็นตัวอย่างบางตอนพี่น้อง แล้วก็เครียดแล้วก็น้อยใจเด้ แล้วก็แนะนำดีๆ บ่ได้ด่าคำใดเลย พะนะว่านั่นน่ะ <laughs> นั่นละ ผู้ใดอยากเบิ่งเต็มๆ ก็ไปเสิร์ชหาเอาเด้อ นั่นละพี่น้อง เป็นตัวอย่างบางตอน คันผู้ใดอยากฟังหลายๆ ก็ไปเปิดเบิ่งในคลิปในโซเชียล มีให้ฟังอยู่ดอกพี่น้องเอ๋ย แล้วก็ผลการแข่งขันลูกทุ่งน้ำดำครั้งที่ 5 วงที่ชนะเลิศก็ได้แก่หล่มเก่าพิทยาคม จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ 2 ได้แก่วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ ที่ 3 ได้แก่โรงเรียนศรีกนวลวิทยา จังหวัดขอนแก่น แล้วก็สำหรับชมเชยก็ได้แก่โรงเรียนลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็โรงเรียนร่มเกล้า จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็สำหรับนักร้องชายยอดเยี่ยมได้แก่โรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ นักร้องหญิงยอดเยี่ยมได้แก่วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ ผลการประกวดก็เป็นเช่นนี้พี่น้องเอ๋ย <laughs> เสียงอึ่งคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ